วันนี้ค่ะ ขออนุญาตลูกค้าค่ะ สัมภาษณ์กับลูกค้าที่มาจองรถกับทางโชว์รูม Ford RMA สาขากาลปะพฤกษ์ของเราค่ะ วันนี้ได้ทำการทดลองขับกันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะลูกค้า
ใช่ครับ ก็ ขับดีครับ นิ่มแรงดีครับ
อ๋อคุณลูกค้าจองเป็นคันไหนไปคะ
ฟอร์ด ตัว Wildtrak ครับ
อ๋อเป็นตัว Ranger Wildtrak ขับเคลื่อนสี่ล้อใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับผม
อ๋อแล้วที่นี่รู้สึกยังไงบ้างคะออกรถและจองรถกับที่นี่อะค่ะ
ก็รู้สึกว่าเซลล์ก็ เป็นกันเองดูแลดีให้คำแนะนำดีมากครับ
อ๋อแล้วได้ยินว่าคุณพี่แนะนำเพื่อนมาด้วยใช่ไหมคะอ๋อจองเป็นรุ่นเดียวกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ รุ่นเดียวกันครับสามคัน
อ๋อแล้วก็
สามสี
อืมสามสีเลย
ครับผม ครับผม
อืม
ก็เห็นนุ่นเซลล์บอกว่าน่าจะได้รถไม่นานเนี่ยครับ
อืม
ครับผม
ก็คือที่ปรึกษาการขายให้ความ ร่วมมือที่ดีถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับผมให้คำแนะนำที่ดีมาก
อืม อืม
ก็เลยชวนเพื่อนมาซื้อก็จองทั้งหมดสามคันนะครับ
อ๋อจองทีเดียวเลยสามคันเลยโอเค
ใช่ครับผมคนละคัน
อ๋อแล้วก็ความรู้สึกกับทางโชว์รูมเป็นยังไงบ้างคะจองรถกับที่นี่บรรยากาศภายในโชว์รูมเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็โอเคครับทุกอย่างดูดีมาก ทั้งรถทั้งเซลล์ทั้งคนให้คำแนะนำดีมากครับ
อืมนี่คืออีกหนึ่งเสียงจากลูกค้าที่จองรถกับทางโชว์รูมของเราค่ะ ฝากกันด้วยนะคะกับทางโชว์รูม Ford RMA สาขากาลปะพฤกษ์ค่ะ
ครับ
ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ